แห่แชร์คลิปบีบหัวใจ แม่ลูกวัยชรา พากันมาลงทะเบียนเราชนะ ไม่มีเงินติดตัวสักบาท บรรยากาศการลงทะเบียนโครงการเราชนะ ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาต่างๆทั่วประเทศ สำหรับผู้ไม่สามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ ยังคงมีเรื่องราวให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในโลกออนไลน์ มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อ พี่ฝนกมลทิพย์ เป็นภาพตายายคู่หนึ่ง ที่พากันมารอลงทะเบียนที่หน้าธนาคารสาขาหนึ่ง ในจังหวัดกำแพงเพชร โดยผู้โพสต์ระบุว่า เพราะชีวิตคนมันเลือกเกิดไม่ได้ สงสารตากับยายจัง มาลงทะเบียนเยียวยา ออกจากบ้านเที่ยงคืน มาถึงธนาคารตีสี่ ตังไม่มีสักบาท หวังจะได้เงิน เจ็ดพัน คลิปดังกล่าวถูกแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก ก่อนที่ในเวลาต่อมา ผู้โพสต์จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ภาพตายายคู่นี้นั้น คือตาจำเนียน และยายน้อย แท้จริงเป็นแม่ลูกกัน โดยมารอลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทย สาขาท่ามะเขือ จังหวัดกำแพงเพชร โดยเจ้าหน้าที่ธนาคารได้ช่วยเหลือจัดคิวให้ทั้งคู่ได้รับบริการเป็นคิวแรก และได้ลงทะเบียนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทั้งคู่บอกว่าออกเดินทางจากบ้านที่อยู่ห่างไกลออกไปกว่า สามสิบห้า กิโลเมตร ออกมาตั้งแต่เที่ยงคืน มาถึงธนาคารตอนตีสาม และล่าสุดมีผู้ใจบุญติดต่อให้การช่วยเหลือเป็นจำนวนมากแล้ว